ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอช แคร์ ทรี อาร์ ดี บริษัทสเปนหมักไวน์ใต้ทะเลลึกชูรสสัมผัสเลิศ ที่กรุงบาร์เซโลนา โคเอลมารีซีริง บริษัทผู้ผลิตไวน์ในสเปนริเริ่มกระบวนการหมักสปาร์คลิ่งไวน์บนก้นทะเลลึกจากผิวน้ำ สามสิบห้า เมตร เป็นเวลานาน สิบแปด เดือน นอกชายฝั่งเมืองบลาเนส ภูมิภาคคอสตาบาวาทางตอนเหนือของเมืองบาร์เซโลนาบริษัทระบุว่าสภาพแวดล้อมใต้ทะเลช่วยให้ไวน์มีคุณสมบัติเฉพาะตัวอย่างรสสัมผัสที่ดีเลิศ โดยอันโตนิโอ เมมบริเวส ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตไวน์ของบริษัทเผย
El fondo marino tiene cuatro, casi cuatro atmósferas de presión
ว่าก้นทะเล มีความกดอากาศ ของ ปริมาตรน้ำที่ไหลผ่าน
que mantiene
มีออกซิเจนน้อย มากและอุณหภูมิคงที่
volumen de agua presionando la botella,
แนวคิดใหม่ของการหมักสปาร์กิ้งไวน์
hay poco oxígeno
คุณภาพสูงใต้ทะเล
y una temperatura constante.
มาจากโครงการวิชาการของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัย
Y esto nos permite,
กีโลมา
pues, lo que he comentado antes, que la evolución sea mucho más lenta.
เมมบิดเวสกล่าวเสริม ว่าไวน์ที่หมักใต้ทะเลคงอัตลักษณ์ขององุ่นไว้ได้ดีกว่า คงความสดได้นานกว่า และเมื่อหมักจนได้ที่แล้วความเป็นกรดและแทนนินของไวน์ยังคงสภาพดี ทั้งนี้ข้อกำหนดพิเศษของการผลิตสปาร์กิ้งไวน์นี่คือ ปริมาณการผลิต
Vimos realmente que el producto en el fondo marino
จำกัดอยู่ที่สองพันขวดต่อปี ซึ่งถูกจำหน่ายใน
eh, conserva mucho mejor las características de la uva,
ฐานะ ผลิตภัณฑ์ชั้นเลิศแก่ ภาคธุรกิจบริการ ด้วยราคา
se mantiene más fresco durante más tiempo,
หนึ่งร้อยแปดสิบห้ายูโร ราว หก พันเจ็ดร้อยบาทต่อขวด
dura, pero a la vez mantiene la acidez, los taninos, todo muy vivo. Entonces, bueno, decidimos finalmente hacer una pequeña empresa. El fondo marino tiene cuatro, casi cuatro atmósferas de presión que mantiene este volumen de agua presionando la botella, hay poco oxígeno y una temperatura constante. Y esto nos permite, pues, lo que he comentado antes, que la evolución sea mucho más lenta.
ทีมข่าว AEC ทีวี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.